สวัสดีครับ เอฟ ซี พญาทาพะเลาะ มือนี้กำลังสิไปเอาสังกะสีไปมุงนะครับ เพราะเมื่อวานนี่ได้ยกโค้งมุงหลังคาแล้วแล้ว อืม แล้วสังกะสีไปมุงมือนี่ ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง จะสังกะสีอยู่หนองผือครับ หาหกแผ่น น้ำห้วยขึ้นอยู่บน ห้วยทมนี่
จังว่าสิขึ้นอยู่บ่ฝนบ่ตก
หืมจากแล้วอย่าบน้ำมาทางอื่น
บ่ขึ้นเนาะ
บ่ขึ้นเนาะ หลังหอดสะพานห้วยทมนะครับแต่ว่าน้ำต้นจากจากอยู่หนาเขื่อน กำลังหอดหนองผือครับตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐครับจังหวัดอุบล เรื่องมาอยู่คานเต็มหมด
เอออยู่ข้าง
หนองผือชานุมาน แยกหนองผือชานุมานตัวนี้ เรื่องนี้กำลังหอดโรงงานครับ โรงงานสันไทยขายเหล็กขาย อุปกรณ์ก่อสร้าง เหล็กเป็นแผ่นตีเป็นสังกะสีได้เครื่องปั๊ม ใส่เครนยกนะครับพี่น้อง พนักงานไปเสียหมดเลย นอนพันตื่นบ่
เห็นอยู่คนหนึ่ง
เอาสีหยัง
สีแดง
สีแดงมันบ่
แดงผม ที่เจ้าที่เหลือ
หัว เอาสีแดงมาตี
สีแดง
แผ่นเหล็กบางๆตีมันเป็นลอนสังกะสีได้ เนาะ อืม
เล็กอันนี้มือเข้าไปเด็ด
เหล็กหยัง
เด็ดข้านหมกมันนะ
โอ้ยมันบาง
เนื้อบางบ่นี่
บาง ใส่เหล็ก เครื่องปั๊ม เครื่องอัดนั่นฉนวนความร้อนครับตัวนี้ ตัวนี้เครื่องเฮ็ดร้อนสังกะสีครับ ตัวบนยกก็สิเป็นแผ่นสังกะสี นะครับเป็นนวดเป็นนวด สั่งด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ อืม จากแผ่น อันนั้นมาเป็นแผ่นแข็งแผ่นอ่อน จักบาทนะค่าสังกะสี
ต้นหนาเราหาเราต้นหนาเนาะ
ตัวหนาตัวไหน
เป็นห่วงเงียบไป นะ
บ่
ว่าลูกบดีโห
บ่ดีแล้วบ่ได้สั่ง
ก็ได้มาเขาเก่ามันแล้ว
มากะยา
เงินเหลืออยู่ได้เงินนี่แล้วมันเอาหายมาแต่วัน
เฮ้อ
ต้องหายรับได้เงิน
จักแล้วบ่ได้นับ
สี่พันหรือห้าพัน
สี่พันละ ถามเราเบิ่งเมื่อนี่
ถามยัง
ถามเราเบิ่งว่า
แล้วว่ากันมันเอาไป
มันแท่น่ะเสื่อมเฮ็ดเคียงไว้ มาฮอดตั้งโครงหาทื่นขึ้น
ถูกป่ะ โอ้
ก็พอบอกมันบอก
ฮะ
ถ่ายรูปยังเมนูบ่
แมน
เมนูกระตั้มบักหุ่งมือนี่
เมนูตำหุ่ง
ใส่กระถิน ตำบักหุ่งใส่กระถิน ตำแซ่บๆจั่ว กดไลค์ให้ด้วย ฝากกดด้วย กด กดที่ใจ
ซุยแนวโอ้เป็นตาแซ่บขนาดก็เว่าได้ไหม ฮะ โอ้ย ครับมื้อนี้มุงสังกะสีเด้อพี่น้อง โอนพ่อใหญ่ท่า มามุงสังกะสีแล้วมื้อนี้ครับมื้อวานนี่ยกโค้ง มื้อนี้มุงมื้อนี้ อวยกับปิ้นก็คือกันนั่นละ ถ้าอวยน่ะเอาหลังไปหนาถ้าปิ้นน่ะเอาหนาไปหนาคือเก่า <laughs>
ไปของกันจะก่อนได้ จะงามอยู่ได้ กันนี่ ลงไป ไว้ โอ้ยว่ามุ่งแล้วแล้วแต่แค่มาตั้งไว้แต่พอดีบ่ยัก
มันสิเป็นลายนั่นแหละ
เออ
มันสิเป็นลายแหละ
เอาแต่แค่มามุ่งไว้ก็มันวางไว้อยู่นี่พอดี บ่เป็นจักเทื่อเลย
เออยกไปอีกก้อนมัน
มาจานเขามา
อ่าเอาไปไหนไงแม่
จานพ่อจานเขา
เอาไปเออเอาไป
อืมนั่นตัว มีคนนั่งมีประโยชน์อยู่คะแนวนี่
แม่คือนก
มะเร็งมาได้สองนิ้วรถได้
ไป อันจานจาน
ว้าตีโด
เซลฟี่บอกเซลฟี่
น่ะเอาง้อไปเลย แม่ไประบบอันอันนั้น
หืม
ง้อไปกับแม่ง้อคือ
คืออยู่อ่ะ
อืม
โอ้มันหนักเลยพี่น้อง ได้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  ไม่ไหวไม่ไหว แล้วนี่พี่นาเขาประมูลตะลิ่งพากันไปโลดแต่เฮาน่ะ
เขาประมูลสันนี่พักแล้ว
โอ้ย อ่ะพอ
มาเมียว เรื่องความเงินพอกันเนี่ยจะคือเบิร์ดมันมาเอาน่ะ เขาเลยไม่เงียบถึงก็ได้ มันมาเอาน่ะ จะบ่มี มันเอาไปละ ห้าร้อยแล้วไปซื้อกินกับลูก
ทางในมีนะมันบ่ขึ้นนะ ไปทางใน
คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับอย่าลืม